2 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ 539,000 บาท วันนี้ประหยัดงบไปในกระเป๋าได้มากถึง 200,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวทั้ง 2 คันนะคะถึงได้เกียร์ออโต้ รถมือเดียวเลขไมล์แท้ๆเลขไมล์น้อยๆนะคะ สวยๆเดิมๆอุปกรณ์ครบครันมาให้นะคะสำหรับตัวนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลวันนี้มีรถกระบะยอดฮิตราคาโปรโมชั่นสุดเร้าใจมาฝากนะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 E Plus เกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ปี 2019 ทั้งคู่นะคะ ราคาบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเน็ตแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับ 2 คันนี้เดี๋ยวเริ่มกันที่คันแรกจะเป็นคันสีเทาก่อนนะคะทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นโฉมตัว E Plus เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโมเดลปี 2019 นะคะคันนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะได้หน้าหล่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าเป็นตัวครอบโครเมียมมาให้ตัดกับสีดำ piano black แบบนี้นะคะ หน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าด้านหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ออปชั่นครบครันแน่นอน รถคันนี้เป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียวนะคะคันนี้สีเดิมๆไม่เคยทำสีไม่มีตำหนิอย่างที่บอกไปคันนี้นะคะ รถเป็นรถสวยๆนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะลูกค้าขาเป็นผู้หญิงขับนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พร้อมเลยพร้อมใช้งานเลย อย่างที่บอกที่สำคัญว่าคันนี้นะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะคันนี้ก็ได้ความเดิมเดิมยังไงเดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูนะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะล้อนะคะ ส่วนล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ไม่ได้แต่งเติมเพิ่มเติมอะไรนะคะ ในส่วนของยางเองก็ใช้ไปได้อีกยาวๆ ดอกยางยังเยอะอยู่นะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะมาพร้อมกับตัวด้านข้างนะคะ ที่เป็นบันไดข้างนะคะ แท้ๆเดิมๆมาให้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้เองอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัวโฉม E+ แล้วนะคะ ตัวนี้จะตกแต่งด้วยโครเมียมทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นมือจับประตูเองนะคะ หรือว่าตัวกระจกมองข้างรวมไปถึงตัว ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ว่าด้านในสวยแค่ไหน อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะลูกค้าขานะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดมาให้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าขาเป็น Open Cab อย่างที่บอกไปนะคะ cab เปิดได้นะคะ ตัวนี้ Smart Cab ภายในเนี่ยสวยกริบเลยนะคะสำหรับเบาะเองนะคะ ไม่ได้มีลอกมีร่อนมียุ้ยมีย้วยนะคะ ตัวนี้เบาะผ้านะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับด้านหลังเองภายในสะอาดสะอ้านนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ได้มีริ้วมีรอยนะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะ ก็ สวยนะคะ สำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปว่าเจ้าของเดิมนะคะ มีติด rack หลังคามาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่มเติมคือ ติด rack หลังคามาให้นะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องแต่งเติมเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เขามีมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็รวมไปถึงด้านหลังนะคะ ลูกค้าขานะคะ ตัวนี้กระบะนะคะ กระบะหลัง liner นะคะ ยังสวยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังเองเดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว E Plus อย่างที่บอกไปมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยกันชนท้ายติดมาให้นะคะ ในส่วนของกันชนท้ายเนี่ยนะคะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวไฟท้ายเองไฟเบรกเองใช้งานได้ปกติเป็น LED มาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องอ้องเปิด liner ให้ดูนะคะ ในส่วนของกระบะ liner นะคะ นี่ก็จะมีริ้วมีรอยบ้างนะคะ เป็น ธรรมดาแหละนะคะ ของรถยนต์มือสองนะคะ แต่ตัวนี้สภาพโดยรวมนะคะ อย่างที่บอกไปว่าไม่มีตำหนินะลูกค้าขานะคะ กระบะเดิมๆนะคะ ออกจากศูนย์มานะคะ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ถือว่าสภาพเนี่ยคือสวยเลยนะคะสำหรับตัวด้านหลังผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้มีดีมีเด็ดยังไงน้องอ้อนบอกได้เลยว่าคันนี้เด็ดมากเพราะว่าไมล์น้อยมาก 40,000 กิโลเท่านั้นลูกค้าขาเดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปโอ้โหคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่เป็นสองรองใครน่าซื้อน่าเล่นน่าหาแน่นอนและที่สำคัญได้ 2.4 สุดประหยัดแล้วก็เครื่องแรงมากสำหรับคันนี้เดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้ไมล์แท้แน่นอนลูกค้าขาโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะคะ 2.4 E Plus เกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2019 นะลูกค้าขาคันนี้นะคะ เจ้าของเดียวนะคะ มือเดียวเลยคันนี้นะคะ เลขไมล์แท้ๆเลขไมล์น้อยๆนะคะ 41,818 กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าพร้อมลุยทุกเส้นทางนะคะ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะคะ ขับไปที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วไทยทั่วประเทศนะคะสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นภายในภายนอกนะคะครบครันนะคะ สวยๆเดิมๆไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมาอย่างที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าขาโปรโมชั่นนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนที่นำมาแพ็คคู่ให้วันนี้เราจัดมาให้เลย 2 คันนะคะ ชอบคันไหนนะลูกค้าขาเลือกคันนั้นเพราะว่าราคาเท่ากันเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งแต่ก่อนอื่นมาดูว่าเอ๊ะอย่างที่บอกไปว่ามีกล้องมองหลังมีออปชันเนี่ย ใช้งานได้ไหมนะคะ เดี๋ยวน้องอ้อนให้ดูในส่วนของกล้องมองหลังนี่เลย นะคะสำหรับด้านในนะคะ ตัวกล้องมองหลังเองนะคะ ชัดเจนนะคะ ใช้งานได้ปกตินะลูกค้าขาในส่วนของกล้องของเขาเองนะคะ หน้าจอเองนะคะก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ใช้งานได้ปกตินะลูกค้าขาสามารถเล่นเสียงวิทยุ FM AM นะคะ แบบฉบับเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของแอร์เองนะคะ ก็ใช้งานได้นะคะ ปกตินะคะ ปรับโหมดได้นะคะ ลูกค้าขาตัวนี้เอง อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น Revo นะคะเขาก็จะมีโหมดให้เลือก 2 โหมด 2 ฟังก์ชัน ในส่วนของการขับขี่ทางใกล้ทางไกลนะคะขี่ในเมืองเองนะคะ ขี่ทางไกลเองก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้มีโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode สามารถปรับจูนเลือกโหมดได้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมาให้นะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยลูกค้าขาคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขานะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวน้องอ้อนพามาดู และที่สำคัญรุ่นนี้เองเนี่ยเขาเป็นตัวที่ พร้อมลุยพร้อมใช้งานอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ก็กริบสวยๆมาให้นะคะ เลขไมล์แท้ๆเลขไมล์น้อยๆและที่สำคัญคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยติดโช้คด้านหน้าฝากระโปรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้หญิงขับได้คุณผู้ชายใช้ดีแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ มาด้วยบล็อกเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.4 นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2GD เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าขามาพร้อมพละกำลัง 150 แรงม้านะคะ ห้องเครื่องเดิมๆแห้งสนิทน้องอ้อนบอกได้เลยการันตีได้เลยว่าคันนี้สวยกริบแน่นอนลูกค้าขานะคะ พร้อมใช้งานนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ได้รถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงมาให้และที่สำคัญคันนี้นะคะ ใช้งานน้อยนะคะ ใช้น้อยและที่สำคัญเลยนะคะ ผิวพรรณเดิมๆไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว ปี 19 นะคะ หน้าเขาจะเป็นหน้าหล่อแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะเน้นย้ำกันนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดมาให้โมเดลโฉมปี 2019 รถสวยมือเดียวเลขไมล์น้อยๆ 40,000 กิโลเท่านั้นนะคะ อีกหนึ่งคันที่น้องอ้อนจะพาไปดูนะคะ ก็คือฝั่งด้านนี้นะคะ สีขาวของเรานะคะ สำหรับฝั่งนี้นะคะเป็นตัว ปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ อย่างที่บอกไปว่าปีเดียวกันเลยโฉมเดียวกันนะคะ ใครชอบคันไหนเลือกคันนั้นนะคะ สีขาวคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2019 นะ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ได้หน้าหล่อมาให้แล้วเรียบร้อย ออปชั่นภายนอกภายในนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่เป็นรถมือเดียวนะคะ สวยๆ กริกๆมาให้ คันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายนะคะใช้งานนะคะ ในส่วนของตัวรถของเขา คันนี้ก็สวยๆ เดิมๆมาให้นะคะ เลขไมล์ก็น้อยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูให้จบคลิปนะคะเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลย กระจังด้านหน้านะคะ ไม่ได้เคยทำสีนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าของเขานะคะ หล่อๆมาให้แล้วเรียบร้อยตัว E พัทอย่างที่บอกไปว่าจะได้โครเมียมมาให้นะคะ ไฟหน้านะคะ ตาไฟยังใสยังแจ๋ว ตัวนี้ก็ครบครันเลยครบเครื่องเลยนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อกันที่ด้านข้างเลยดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้เองนะคะคันนี้มาด้วยยางมิชลินค่ะลูกค้าขานะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ดอกยางยังลึกยังแน่นอยู่นะคะ ขับไปได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ล้อก็มาล้อเดิมๆนะคะ สเปคโรงงานมาให้นะคะ ไม่ได้แต่งเติมเพิ่มเติมอะไรชอบความสวยความเดิม หรือว่าจะไปแต่งเติมเพิ่มเติมคันนี้เหมาะนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้เองบันไดข้างนะคะ กระจกมองข้างต่างๆนะคะ ตัวนี้ standard มาจากโรงงานไม่ได้แต่งเติมเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าขาเดี๋ยวดูด้านในดีกว่านะสำหรับด้านในภายในของเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็น smart cab ทั้งคู่นะลูกค้าขานะ cab เปิดได้นะคะ ตัวนี้ภายในเบาะผ้านะคะ ด้านหลัง cab คนขับเนี่ยเปิดได้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้มาให้นะลูกค้าขาตัวนี้จะได้เกียร์ออโต้ออปชั่นฟังก์ชันภายในนะครบครันนะคะ ตัวนี้นะ ภายในเองนะคะ ไม่มีตำหนิสวยๆนะคะสำหรับด้านในของเขานะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะแก้มข้างคันหน้าสวยๆเดี๋ยวพาดูด้วยละกันสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อกันที่ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังเองนะคะตาไฟนะคะก็จะเป็นแบบ LED มาให้นะคะมีกล้องมองหลังอย่างที่บอกว่าเป็นโฉมตัว E นะคะตัว E Plus ปีเดียวกันโฉมเดียวกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กันชนท้ายมีมาให้ครบนะคะตัวนี้เองเนี่ยกระบะหลังนะคะ ก็เดิมๆ standard มาให้พร้อมตัวรถจากโรงงานนะคะตัวนี้ก็ใช้งานถือว่าดูแลรักษาดีนะคะ ใช้งานน้อยนะคะอย่างที่บอกไปแหละว่าชอบคันไหนเลือกคันนั้นลูกค้าขาความคุ้มค่ามีมาให้เสิร์ฟแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น2คันที่น่าซื้อน่าเล่นน่าหาแน่นอนสำหรับตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์เลยละกันนะคะเดี๋ยวน้องอ้อนขออนุญาตสตาร์ทนะคะ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ 2.4 นะคะ E Plus เลขไมล์อยู่ที่ 67,955 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะก็ถือว่าเป็นรถที่ไมล์น้อยนะคะรถสวยไมล์น้อยนะคะออปชั่นครบครันนะคะตัวนี้ภายในนะคะออปชั่นของเขาที่ให้มานะคะก็ไม่ต้องพูดเยอะหรอกสเปคของเขาเนี่ยก็คือมีมาให้เยอะอยู่แล้วนะคะในส่วนของความคุ้มค่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะ1ได้เกียร์ออโต้ รถมือเดียวเลขไมล์แท้ๆเลขไมล์น้อยๆนะคะสวยๆเดิมๆอุปกรณ์ครบครันมาให้นะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวที่สำคัญเลยเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ เนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้สวยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าซื้อมากนะคะได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ รู้สึกว่า <laughs> นี่เลย <laughs> คันนี้นะคะเดิมๆ standard มาให้นะคะไม่ได้มีโช้คมาให้นะคะ บอกได้เลยว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยมากๆนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของเขาเครื่องยนต์ 2GD นะคะมาด้วยพละกำลัง 150 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าขานะคะ 2.4 ลิตรนะคะพร้อมลุยนะคะพร้อมลุยแล้วก็ที่สำคัญ 2.4 ลิตรประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ2คันนี้อย่างที่บอกไปนะคะรถสวยๆกริบๆนะคะอยากให้ดูเหลือเกินว่าโอ้โหแก้มข้างคันหน้านะคะเดิมๆการันตีได้เลยว่าสวยจริงนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ ใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะลูกค้าขาหลังไมค์มาหาน้องอ้อนได้สำหรับทั้ง2คันนี้นะคะเดี๋ยวมาแจ้งโปรโมชั่นแล้วก็ราคาเลยดีกว่าสำหรับ2คันนี้นะคะที่น้องอ้อนได้นำมาจัดโปรโมชั่นนะคะกับราคาสุดพิเศษนะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 E Plus Prerunner นะคะเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ปี 2019 ทั้ง 2 คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ 539,000 บาทวันนี้ประหยัดงบไปในกระเป๋าได้มากถึง 200,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวทั้ง 2 คันนะคะชอบคันไหนเลือกคันนั้นลูกค้าขาไม่ว่าจะซื้อสดนะคะจัดเข้าไฟแนนซ์ทั้ง 2 คันนี้ได้หมดยอดจัดล้นๆนะคะทักมาหาน้องอ้อนโทรมาหาน้องอ้อนเลยค่ะ 615415387 นะคะออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ standby รอรับสายคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทั้งสองคันนี้น้องอ้อนต้องขอฝากไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เน้นย้ำกันอีกรอบนึงว่าอยู่ที่ไหนก็ออกได้ออกง่ายทุกอาชีพนะคะ สามารถ inbox แล้วก็โทรมาสอบถามรายละเอียดน้องอ้อนได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย